แบบไหนถูกแบบไหนผิดซื้อปลาใหม่มาปล่อยแค่ปลาลงในตู้หรือปล่อยทั้งปลาทั้งน้ำลงในตู้เดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบง่ายๆเลยนะครับเวลาที่เราซื้อปลาใหม่มานะครับแน่นอนว่าเราต้องจับน้องปลาเนี่ยครับที่อยู่ในถุงเนี่ยลอยปรับสภาพน้ำให้น้ำเนี่ยครับอุณหภูมิเท่ากันก่อนถึงจะปล่อยน้องลงไปได้และแน่นอนครับว่าเวลาเราจะปล่อยน้องปลาเนี่ยครับบางคนก็จะปล่อยแค่ตัวปลาลงไปบางคนก็จะปล่อยทั้งปลาทั้งน้ำลงไปในตู้เลยสำหรับในกรณีที่เราปล่อยแค่ตัวปลาอย่างเดียวลงไปในตู้นะครับก็จะมีทั้งข้อดีและข้อเสียที่แตกต่างกันออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาฟังข้อดีกันก่อนแน่นอนครับว่าระหว่างที่น้องปลาเดินทางมาหาเรานะครับต้องมีการอึลงไปในถุงอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยครับน้ำในถุงเนี่ยจะมีของเสียสะสมอยู่แต่ซึ่งน้ำในถุงเนี่ยครับมันมีปริมาณไม่ได้เยอะมากเท่าไหร่เพราะฉะนั้นของเสียจะไม่ได้เยอะมากเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าเกิดเราเอาน้องปลาเนี่ยครับปล่อยลงไปแค่อย่างเดียวของเสียในตู้ของเราที่เราตั้งตู้ใหม่เนี่ยครับก็จะไม่มีเลยพวกขี้ปงขี้ปลาต่างๆนะครับก็จะไม่มีในตู้ของเราแต่วิธีนี้ก็จะมีข้อเสียอยู่ครับในกรณีที่เราซื้อปลาตัวจิ๋วๆมานะครับแล้วเขาแพ็คใส่ถุงเล็กๆมาแน่นอนว่าเราไม่สามารถจะเอามือล้วงลงไปได้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นนะครับเราต้องเปลืองภาชนะอีกภาชนะหนึ่งนะครับเพื่อใส่น้องปลาลงไปก่อนแล้วค่อยตักน้องปลาเนี่ยลงไปในตู้แน่นอนว่าภาชนะนั้นนะครับเราก็ต้องนำไปล้างใหม่แล้วเราไม่รู้ว่าน้องปลาเนี่ยครับมีโรคอะไรมาบ้างมันก็จะเสียเวลาที่เราจะต้องมานั่งล้างภาชนะนั้นนะครับนำไปแช่ด่างทับทิมอะไรต่างๆนะครับและอีกข้อเสียหนึ่งก็คือน้องปลาเนี่ยครับอาจจะเกิดการตกใจได้เพราะว่าเราเนี่ยครับต้องตักน้องปลาจากอีกที่หนึ่งย้ายไปลงตู้ซึ่งน้องปลาเดินทางมาใหม่ๆเนี่ยครับเขายังเหนื่อยอยู่แล้วก็ยังตกใจอยู่ถ้าเกิดเราจับยกแบบนั้นอีกแน่นอนว่าน้องปลาก็จะยิ่งตกใจเพิ่มมากขึ้นไปด้วยครับแต่กลับกันในอีกกรณีหนึ่งนะครับที่เราเอาน้องปลาลงไปทั้งน้ำทั้งปลาเลยก็จะมีข้อดีอยู่นะครับคือน้องปลาเนี่ยครับเขาจะไม่ตื่นตกใจมากเท่าไหร่เพราะว่าเขาเนี่ยครับจะไม่ต้องถูกเราตักปลาจากที่หนึ่งไปอีกที่หนึ่งนะครับแต่ก็จะมีข้อเสียเหมือนกันครับแต่อาจจะไม่ได้ร้ายแรงมากในตอนที่เราน้องปลาลงไปทั้งปลาทั้งน้ำนะครับแน่นอนว่าในน้ำเนี่ยครับมันต้องมีขี้ปลามีของเสียสะสมอยู่ซึ่งอย่างที่ผมบอกไปครับว่าน้ำในถุงเนี่ยครับมันค่อนข้างน้อยมากเพราะฉะนั้นของเสียเนี่ยมันจะน้อยมากครับและประกอบกับเวลาเดินทางที่น้องปลาจะมาถึงบ้านเราเนี่ยครับปกติแล้วจะใช้เวลาไม่เกินสองวันหรอกครับเมื่อเราเทน้องปลาลงไปในตู้แล้วเนี่ยครับปริมาณน้ำที่มันเพิ่มขึ้นมาเนี่ยน้อยนิดเดียวเองครับเมื่อเทียบกับปริมาณน้ำเก่าของตู้เรานะครับแน่นอนว่าของเสียเนี่ยมันก็ยังคงน้อยมากซึ่งสำหรับส่วนตัวผมแล้วนะครับผมจะใช้วิธีการที่สองคือลงไปทั้งปลาทั้งน้ำเลยเพื่อลดการตื่นตกใจของน้องปลาครับเพราะถ้าเกิดน้องปลามันตกใจมันตื่นกลัวมากๆเนี่ยครับกว่ามันจะกลับมาเป็นปกติเนี่ยมันใช้เวลาหลายอาทิตย์มากๆเลยและบางทีเนี่ยครับน้องปลาจะโดดออกมาจากตู้เลยก็ได้แต่ถ้าเกิดน้องปลาที่เราได้มาใหม่นะครับมีปลาตายอยู่ในถุงนั้นนะครับแน่นอนว่าเราไม่สามารถจะเอาน้ำลงไปได้เพราะฉะนั้นเราต้องตักแค่น้องปลาลงไปอย่างเดียวเท่านั้นครับเพราะฉะนั้นนะครับทั้งสองแบบนี้ไม่มีแบบไหนถูกแล้วก็ไม่มีแบบไหนผิดนะครับสามารถทำได้ทั้งสองแบบเลยคราวนี้มันจะขึ้นอยู่กับว่าสถานการณ์ตอนนั้นนะครับมันเป็นยังไงเราก็เลือกใช้ปฏิบัติให้ถูกต้องแค่นั้นก็พอครับ